เมื่อไรก็ตามที่มนุษย์เนี่ยได้รับนิอฺมัตต่างๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครบถ้วน นิอฺมัตในตัวเองมีครบอวัยวะทั้งหมดครบ พร้อมที่จะรับวะฮยูรับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้ใช้ แล้วมีนิอฺมัตข้างนอก นอกกายบ้านเรือนลูกหลาน เอ่อความสมบูรณ์ของผลิตผลทางการเกษตรอำนาจต่างๆมีพร้อมแต่ไม่ได้ทำให้นำไปสู่การศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอิซกานูยัจฮะดูนบิอายาติลลาห์ นิอฺมัตทั้งหมดนั้นไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าพวกเขานั้น ปฏิเสธ อายัต ของ Allah سبحانه และ تعالى อายัตของ Allah سبحانه และ تعالى ตรงนี้ ก็รวมทั้งสองอย่าง อายัตที่ฟัง ที่เป็นวะฮยูที่บรรดารอซูลเอามาพูด เอามาสอน และรวมถึง อายัตที่พวกเขาเห็นหมายถึงความยิ่งใหญ่ของ Allah سبحانه และ تعالى วะมากะวะฮากะบิฮิมมา กานูบิฮิยัสตฮซิอูนและ การลงโทษของ Allah سبحانه และ تعالى นั้นถูกลงมา อ่าลงมาโดนกับพวกเขา ในภาษาไทยแปลว่าและสิ่งที่พวกเขาหัวเราะเยาะนั้นก็ ล้อมรอบพวกเขาไว้จริงๆแล้วหมายถึงการลงโทษการลงโทษหรือบทลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายคนเหล่านี้เนี่ยมันถูกประทะถูกลงมายังบนหัวพวกเขานี่เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะพวกเขาเยาะหัวเราะเยาะเยาะเย้ยต่อ Allah سبحانه และ تعالى วัลอียาซุบิลลาห์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ฮาซัลฮะลากวัดดะมารอัลลซีฮากบิฮิมกานบิซะบับจุฮูดิฮิมลิอายาติลลาห์ على الدالة على وحدانيته وكمال قدرته واستهزائهم بما جاءهم به رسلهم من الحق ความสูญความหายนะต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย نزل بهم العذاب อาซาบนี่ถูกลงมายังพวกเขานี่เป็นเพราะ สิ่งที่พวกเขาปฏิเสธรอซูลสิ่งที่พวกเขาเยาะเย้ย ทำเป็นเล่นๆกับการตักเตือนของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อันนี้คือบทเรียนข้อที่หนึ่ง